เป็นหลักร้อยเขาแค่สองงวด
บ่
ฉะนั้นถือบัด
เป็นหลักร้อยจังหวัดก็พอ
เจ็ดสิบสองงวดเป็นหลักร้อยสองงวดบ่ผิดจักเทื่อ
โอ้เจ็ดสิบสองงวด
นอกนั้นเป็นหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยสิบบนล่างตลอด
โอ้ งวดงวดนี้สิปล่อยเจ็ดบักเจ็ดสิบสองงวด
เจ็ดสิบสองงวด คือปล่อยเจ็ดสิบสองงวด บ่เคยพลาด
อืม บ่เคยพลาด
บ่เคยพลาด
อืม
มักบ่
เอฟ ซี ก็ห้วยก็มากแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ยก็มากแล้วเนาะ แต่ว่า
แต่ว่าบ่ทันได้ตาเลขออกปานใด
บ่
ต้องมาอีก จักสองสามมื้อยังมา
สองสามมื้อจังมาเนาะพอเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเลขร้อยตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าเก้าบ่ทันไปตัดมัน
บ่แต่ว่าสิให้เน้นหลักหน่วยกับหลักสิบให้ซะก่อน
อืม ให้ทุกคน
เออ
จังมาเอา
บ่
เอานอกน้อยเสียไปก่อนตึกเปี้ย
บ่
อืม
อืม
มันคือหน่อยตัวที่บ่
อืมอืมอืมครับ
เนาะ
เอาอันนี้ เอฟ ซี ฝากเงินมาให้
ที่โอ้ยสาธุ
ค่าขนมข้าวต้มค่า
ค่าเหล้า
ค่าค่าสุรามีไรอีหยังก็ว่าไป
<laughs> ค่าเหล้าเก้าบาท จะละเศร้า
ค่าอีหยังก็ได้
บ่กินหลายดอกเก้าบาท
อืม
ค่าวีซ่า
ครับ
โอ้ยจะปากกาก็ซื้อสิบบาทพุ่นเด้
เออเห็นว่าซั่น
<laughs> ที่มาเขียนสมมุติก็สิบบาทพุ่นเด้
มันเป็นซั่นตัว
ลงทุนเก้าบาท บัญชีนอนเอาบัญชีเพิ่นนะบัญชีเจ้า
เออเอาบัญชีไปเพราะว่ามื้อเช้ามีคนโทรมาถามอยู่ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมไปขอเลขบัญชีให้ว่าซั่น
ที่บอกแรกลำลังสิบไปก่อน
ครับ
เอาแค่ลำลังสิบไปก่อน
ครับ
เนาะ ลักร้อยหรือเสียวลักร้อยน้ำหมอ
โอ้ยเอาเบิดล้วนแล้วคันสิว่าจั่งซั้น
<laughs> เลขมันมาด้วยกันก็ที่บอก
โอ้มื้อนี้เลขไม่มาด้วยกันก็สิบอกแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเอาลังน้อยสิบไปแต่ว่าไม่มาด้วยกันบ่ทันเว้า
มามาคัดตัวเน้นนี่ค่อยค่อยสิบอก
จังสิบอก
มาคัดตัวเน้นค่อยสิบอกอีกทีหนึ่งจักสองมื้อบ่พ่อ
จักสองมือมาเพราะว่าบ่ทันไปตัดเลขร้อยตัวออกอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
แต่ว่าสิบอกแล้วน้อยสิบไปก่อนเพื่อว่ามันบ่
อืม ครับ
คาเมื่อมากันบ่บอกคือเสียเที่ยวมา
ครับ
แต่ว่าถือคือเก่าแล้วน้อยสิบบอกบ่ว่าหั่น
ครับผม
ถือเปี้ยนบ่
ถึกเปียถึกเปีย
หกหนึ่งห้าเจ็ดมีหมดบ่
โอ้ยมีเบิดแล้วเนาะ
นานแล้วน้อยสิบ
อ่าคันแม่นจับใส่กันเป็นถึกโป้ง
โดยที่ว่าชื่อง่ายๆซั่นว่าหั่นบ่
ครับ ครับ
หกหนึ่งก็มีห้าเจ็ดก็มีบ่เปี้ย
ครับ อืม
เอาเอาแล้วน้อยสิบไปก่อนเนาะ
ครับ
เออให้มันจ้าจ้ารถ
ให้มันจังๆโลดวันเถาะ
แต่ว่าตัวเด่นนี่บ่ทันได้บอกคักปานใดดอกจักสองสามมื้อมาสิบอกเด้อ
อืม อีอีกจักสองมื้อเนาะพอเนาะ
เอาซึ่งมาสิบอกตัวใดสิมานำกันบ่มานำกันเอามันน้อนอู้คือหม่องหันก็ได้มันนอนอากลากมันออกใส่กัน
ตัวเด่นอ้าว โอ ครับ
ออกบ่ซั่นบ่ออก
เออ
<laughs> แต่ว่าสิเงืดบ่ว่างั้นว่าสิเงืดปะนะกันบ่ออกด้วยกันเงืดบ่เงืดบ่ซั่น
เงือดตอนนั้น
ไม่บ่ออกด้วยกันแล้วมึงตรวจกองอยู่นี่ว่าซั่น
อืม ครับ
ก็กองอยู่นี่ตัวล่ะ
ครับ
แม่นบ่ซั่น
ครับ
เบ้ยครับ
งวดนี้เสียวที่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ว่าคือเก่าล่ะ หลายกว่าล้านอยู่หลายกว่าล้านอยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์ เอาหลายกว่าล้านหนึงบ่ ต่อจักหน่อยจักห้าแสนบ่ได้บ่พอมันโพดโพโพด
เท่านี้ก็ว่าไปที่ล่ะ
เออ
มันถือกูงวดเลยก็ได้
เออ จักสิเฮ็ดจั่งใด
เนาะ จะบอกเลยว่ามันก็ผิดจักเที่ยยังบอก
ครับ
บนล่างบนล่างบนล่างมาจังซี่แล้วล่ะจักสิว่าเลขว่าหลายตัวซ้ำเนาะเพราะมารุ่นอยู่ดอก
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เลยไปเลยบอกว่าอย่าไปฟื้นดวงเด้อยังบอกนะเดี๋ยวเขาจะเรียกเขาไปออก
ครับ ครับ
บอกอย่าไปให้คนเขาเห็นว่าซั่นเพราะอาจารย์ต่างๆมันก็ไหลเขาคือกันเด้
<laughs>
เพราะว่าเฮานี่เขาเบิ่งอยู่ในนั้นแล้วเขาเห็นหมดอยู่ในโทรศัพท์
ครับ
พ่อใหญ่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เห็นหมดบ้านแดงรู้จักหมดบ้านเลย
ครับ
เอาเอาที่เจ้าที่บอกเราหน่วยเสียบก่อน
เอาหลักหน่วยหลักสิบเอาพอเอาเอาเขียนเขียน
นะ เอาปากกามาเขียนเอา บอกเราหน่วยสิบ
เขียนปากกานี่เขียน
แต่ว่าพ่ท่านบอกตัวเด่นให้
อืมเอา
เขียนว่าจั่งใดหลักหน่วย
หนักหน่อยเด้อ
เออเอาเขียนหลักหลักก่อนหลักหน่วย
หนักหน่อย
แล้วก็หลักสิบแล้วก็เลขไม่มาด้วยกัน
หนึ่งแปดห้าหก
หนึ่ง
หลักสิบ
หลักสิบ
หนึ่งแปดห้าหก
หลักสิบมีหนึ่งแปดห้าหก
เออ
ครับ
หลักหน่วยเก้าสามหก
หลักหน่วยคือมีหน่อยแต่ว่า
จักมันละมาม่าสิเนาะ
โอ้งวดนี้คือหลักหน่วยคือพ่อฟังเหรอเนาะ
เก้าสามหก
หน่วยลักหน่วยลักหน่วย
เท่านั้นล่ะ
มีเก้ามีสามมีหกเออหลักหน่วยถือใจแล้วมันทั้งหน่วยงวดนี้
ตัวไหน
พอหลักสิบหยังก่อ
เท่านั้นแหม่
<laughs> เออ
สิบหยัง
หลักสิบมันมีแปดมีหก
ครับ
หลักสิบมีแปดมีหกมีห้า
มีห้า หลักสิบ
มีแปดมีหกมีห้าหลักสิบ
เขียนตามนี้
ละ
นี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดห้าหกหลักหลักสิบ
หนึ่งแปดห้าหก
หลักสิบหนึ่งแปดห้าหกหลักสิบเด้อ
เขียนหนึ่งไว้ทั้งหนาวะนี่
หนึ่งแปดห้าหก หลักหน่วย เก้าสามหก
อืม
มันถือง่ายๆเนี่ยวันนี้มากันบ่ถือเก่งที่ว่าไหน
ครับ โอ้โจทย์เครื่องไงถึงวันนี่ฮะ
นะ <laughs> ถูกต้อง
ครับ
หลักหน่วยหลักสิบบ่หลักหน่วยอยู่ท้ายพี่เด้อหลักสิบมาทางพี่
ครับ
ชื่อบ่ต้องกลับ
ครับ
บ่ต้องกลับมันดอก
อืม
ไปจับกูจะติดเส้นหน่อยๆตัวนึงแต่ว่าบ่ทันบอกว่าตัวนี้สิมาแห้ง
ครับ ครับยังบ่บอกว่าตัวใดสิมาแห้งให้หลักหน่วยหลักสิบ
ยังยังบ่ทันบอกบอกแต่เราหน่วยสิไป
ครับ โอ้
อีกสามมื้อยังบ่เอาสิบอกตัวใดมา
ครับ เอาเลขว่ามาน้ำกันจักหน่อยดูพอป่ะนี่
ไม่เรียกว่ามันกันอ่ะ
ครับโอ้ยบอกเลขว่ามาน้ำกันได้ไหม
มันสิบ่โพดมันสิบ่โหดบ่เหรอ
วันที่หนึ่ง
ผมมันโหดบ่โหดดอก
เจ้ เจ้
เออ
เรียกมันมาด้วยกันเจ้
หนึ่งพอพอ
ครับ
ฮะเอาอยู่บ่
หนึ่งธันวา
เดี๋ยวสิเขียนให้
อืม
โอ้ยมันบ่ทันบอกหลักนี่มันบอกได้อยู่บ่
ฮะ
บ่ทันได้บอกชุมพูน บอกใกล้ๆก็ได้ตัวเดียวบ่มานำกัน
ครับเอาเรียกว่ามาน้ำกันตัวใดพอว่าเบิ่ง
ศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มาด้วยกัน
ศูนย์หนึ่งสองเก้าว่ามาน้ำกัน
เออ เออ
แต่เก่ามันคือมีหกเจ็ดแปดเก้าตัวพุ่น
งวดนี้มันสิมันสิมีอยู่
บ่
เออหนึ่งสองแปดไม่มาด้วยกัน
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองแปดบ่พอ
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ไม่มาด้วยกัน
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
ไม่มาด้วยกัน
ครับ
ไม่มา
แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มาด้วยกัน
ศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน นะบอก
หนึ่งสอง
ห้าหกเก้าก็ประมาณกัน
ห้าหกเก้าก็ว่ามาน้ำกัน
เออ หนึ่งหกก็ประมาณกัน
หนึ่งหกก็โอ้
จะไปเชื่อมันบ่มาน้ำกันหนึ่งหก
หนึ่งหกกับสิบ่มาน้ำกันพร้อม
เออ ศูนย์สามเก้าก็มันมาด้วยกัน
อ่า ศูนย์สามเก้าก็ไม่มาด้วยกัน
เออ
คัดบันนี้นี่คัด
หนึ่งศูนย์สามก็มามาด้วยกัน
หนึ่งศูนย์สามก็มาน้ำกัน
ว่ามันสิหมดเรียกตัวบอกไปว่า
อ่ามันสิเหมือน
มันเรียนหน่อยพุ่น
วันบัดนี้คัดตัวที่ซ้ำออกมานี่
อืมนั่น
คัดตัวที่ซ้ำออกให้มันเหลือแต่ตัวที่บ่ซ้ำกัน
ทางหน่อยทางหน่อยไป เดี๋ยวสิบอกตัวเด่นงวดสิมามาหาเด้อ
ครับ
ตัวเด่นมายังสิบอก
ครับอีกสอง
งวดนี้เด่นตัวเดียวให้เลย
งวดนี้ที่เด่นตัวเดียวให้เลย
เด่นตัวเดียวให้
อืม
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
อืมห้าล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมัน
นี่สิปวดถึง
มันคือปวดโพดแท้เนาะห้าล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพอเนาะ
ห้วย เจ็ดสิบสองงวด บ่พลาด เป็นเรื่องร้อยพอเขียนสองงวด
ครับผม
นอกนั้นหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยสิบบนล่างหมด
โอ้
จังมา
คนกระเถียงนั้นมีพอหลายอยู่เขาเจ้าเอาได้หลักการนี่ล่ะเอาไปจับใส่กัน
ที่ ถือง่ายๆจีเรียกเพิ่น
ซื้อง่ายๆครับ
ลองหน่วยละสิบก็เขียนให้จักสิวางได้เนาะ
ครับผู้เขาเจ้ามากเลขคำนวณเขาเจ้าก็เบิ่งนำเฮา
อันนี้ก็เรียกว่าเรียกคำนวณ
ครับผู้ที่บ่มักเลขคำนวณเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้ซื้อนำเฮาดอกก็บ่ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ผู้มักเนาะ
อีก อีกสามมือมาเด้อ
ครับอีกสามมื้อเนาะพอเนาะ
อีกสามมือมาเดี๋ยวจิตบอกตัวเรียนให้เลย
ซะ ให้ต่อจักหน่อยซะเปียงจักสองซะเปียงพอ
สองมือที
สองมื้อ
ได้อยู่
เนาะสองมื้อเนาะอ๋อ
มา ให้โอกาสเนี่ยมันไม่ได้ว่าจัดเลขร้อยตัวนะ
บ่เอา
เลขร้อยตัวบ่ได้ที่ศูนย์ศูนย์หกเก้าเก้าพุ่นเนาะ
โอ
แล้วบ่ได้จัดอยู่ตัวน่ะ
้ ครับ
อันนี้บอกซื่อๆเด้เนี่ย
ครับ
เลขมาว่านำกันบ่มาเดี๋ยวอย่าไปซื้อนำกันเด้อ
อืม
ต้องบอกเสมอหลายคู่แล้วไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อเลยเสียเงินในละลายนี่หั่น
ครับ ครับ
บ่ออกอีดีบ่มานำกันนี่พุ่นซ้ำบ่หลายให้ให้ไปแม่นบ่
ครับ
<laughs> อย่าไปซื้อกันซุ่มมาไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อเด้อ
เลขไม่มาเลขไม่มานำกัน
ซ้ำบ่หลาย
<laughs>
ได้ยินบ่ ไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อบ่ออกอีดีเด้
ครับ
จ้ะ
กันออกก็ไม่ชั่วหามหรอกว่า
ว่าเพิ่นอีพ่อมักนี่ว่าเพิ่นคันลองจับคู่ดูคันมักมักตัวใดงวดนี้
อืม
ยังบ่ทันได้จับให้ยังบอก
ยังบ่ว่า
แต่ว่าเรียกไม่มาด้วยกันให้ไปก่อนอีก
อืม บ่
ก็บอกแล้วน้อยได้สิบ
เด่นตัวเดียวมาเบิ่งดู
น้อยอย่าเฝ้า
บ่
เฮ้ยเนาะฉันว่าก็ได้
<laughs>
สิบอกก็ดอก
มันจะคู่แต่ที่คันว่าได้มานั่ง
อยากคู่มือมือจึงมา
เออน่ะเห็นว่าอีกสองมื้อ
เรียนจุดเดียวเลย
สองมื้อเนาะพอเนาะ
เออ
สองมือ
แล้วบ่ถือไม้สวามหรอวะ
นั่นเห็นบ่ งวดนี้นี่คือห้าล้านเปอร์เซ็นต์
หลายกว่าหัน
หลายกว่านั้นพร้อม
หลายกว่านั้น
นั่นเห็นบ่
เจ็ดสิบกว่างวดบ่ถือมันลูกไปที่
จ้ะ
เจ็ดสิบงวดนี่คือ
เจ็ดสิบสองงวดแล้ว
เจ็ดสิบสองงวดไม่เคยพลาด
ไม่เคยผ่าน
บ้าสูตรนี้มา
เป็นเรื่องร้อยก็แค่สองงวดเจ็ดสิบงวดถือมันหมด
เออ สูตรนี้มาคักมาแนวแต่ให้ก็เมียสูตรคุณ
ไหวเราหมดแล้ว
แน่นอนก็เมียสูตรคุณนะ
มันจะคือบ่ได้แม่นดีๆออกมาแม่นโลดเนาะ
แม่นตัว
เลยบอกว่า ล็อกรถมันจะมาเนี่ยนี่เห็นบ่หลักมันมาอีดี
ครับ อื
จังซั่นนี่มาบ่ซั่น
บ่บ่มาแล้ว
โพดพุ่นเหลียซะ
ใส่เบิ่งดูเอามาเบิ่งดูล่ะดิ
เอาเรียกไม่มาด้วยกันให้ไปแล้วล่ะ
มันเป็นมันเป็นลักษณะใด
ไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อ
ใส่เบิ่งดู โอ้เดี๋ยวนะเด็ก
อย่าไปหาซื้อ
ก็เขียนไว้คือกัน
โอ้เขียนจังซี่บ่ได้เขียนจังซี่บ่ได้ต้องมาคัดตัวที่มันตรงกันนี่ออกนี่
อืม อืมอืม
ว่ามันเหลือตัวใดแน่นี่
แล้วมันสิเหลือหน่อยลงไป
เอามาไหมจ้ะ
เขียนซี่บ่ได้ต้องคัดออกซะก่อนตัวใดที่ที่มันตรงกันนี่
อ๋อมีศูนย์ศูนย์
ต้องตัดออกตัวใดตัวหนึ่งตัว
บ่เข้าใจเลขมามากันจะบอกไอ้หล่ะจังซี่เด้อจะบอกเลขที่ไม่มากันเด้อเช่นพ่อใหญ่บอกจังซี่เนาะ ศูนย์หนึ่งสี่อย่าไปซื้อศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งอย่าไปซื้อ นะ
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้าสองนี่ไปซื้อหนึ่งสองสองเก้าเก้าศูนย์เก้าสองอย่าไปซื้อห้าหกเก้าสี่อย่าไปซื้อซื้อห้าหกเก้าหกหกห้าอย่าไปซื้อ ศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสามสามศูนย์อย่าไปซื้อนะ ศูนย์สามเก้าสามเก้าสามศูนย์ศูนย์สามอย่าไปซื้อ
อืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามนี่สิก็อย่าไปซื้อบ่ออกใส่กันเข้าใจไปบัด ผู้ใดไปซื้อศูนย์หนึ่งศูนย์สามบ่ได้กินเงิน
อืม
ผู้ใดไปซื้อ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองบ่ได้กินเงิน
ครับ
ผู้ใดไปซื้อสองหนึ่งสอง จังสี่ก็บ่ได้กินสองหนึ่งสองศูนย์สี่บ่ได้กินเงิน
ครับ
นะเข้าใจนะ
ค่ะ
อย่าไปซื้อได้ใส่กันได้ขาดบ่ออก
ครับผมครับผม
มันออกไม่สวมรถ
<laughs>
เอาไหมด้วยเหรอ
นี่มันมันออกใส่กันนี่เอาเบิ่งคักกันนี่ ทายเอา เลขใกล้ถึงบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ยังน้อยๆตัวนึง <laughs> บอก ยังก็น้อยๆตัวจะบ่ทันบอกตัวเด่น นะ
ใส่เบิ่งดูล่ะพ่อบัดนี้
อ่ะยังบ่ทันบอกตัวเด่นอย่าไปซื้อใส่กันเด็ดขาด
เออ เบิ่งเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิคัดเนาะ
ซุ่มบอกไป เออ
เลขที่มาด้วยกันก็มี
อย่าไปซื้อใส่กัน ใกล้สิหมดเดี๋ยวเลขบอกไปบอกมา
เก้า มีสอง
เลขไม่มีสิบเขียนนี่คือเก่าอันนี้เป็นเลขหลักอันนี้ไม่มาด้วยกันนี่ ขามันนอนอยู่บ่ให้มานำกันเลข ได้ยินบ่ล่ะ
จ้าได้ยินอยู่พ่อ
ครับ
เอออันนี้สิเขียนเลขหลักมางวดหลังอันนี้หลักเลขคือเก่าน่ะอันนี้ไม่มาด้วยกันคือเก่าล่ะ
จ้า
อันนี้บอกแล้วหน่วยสิบไปก่อน ได้ยินบ่
คุยกัน
พ่อเป็นพ่อเป็นแนวทางไปหน่อยเด้อ
จ้า
ก็สิเห็นหุงจักหน่อยตาสิสว่างขึ้นมาเรียกมันสิมาจังไหนหลักหน่วยหลักสิบฮู้จักแล้วเดี๋ยวนี้แม่นบ่
จ้า
หลักหน่วยมันสิมาจะนี่หลักสิบมาจะนี่ฮู้จักแล้วแม่นบ่
จ้า
โอ้ยหลักหน่วยก็มาหน่อยเถอะบ่
ค่ะนี่ก็เป็นเลขตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะก็ได้ให้มาหลัก หน่วยหลักสิบหลักร้อยก่อนนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตาทองสุขก็ให้มาเป็นแนวทางก่อนนะคะ พี่น้องอีกสองวันแอดก็สิไปตามแนวทางของตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ตาทองสุขก็เขามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้ไปตามติดตามให้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันตลอดไปเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ